พี่มาจากจังหวัดไหนไม่ไม่สงขลาภูเก็ตหรือพังงานุ่มตรังหรือพัทลุงเห็นรอยยิ้มมาแต่ไกลใส่พี่อยู่ลอจุงคมแค่แบบลูกทุ่งนั่งเรือมุ่งมาทางนี้ ก็อยากจะถามสเปคของพี่
Hello everyone, welcome to English class with Teacher B. Yay! สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนนะครับในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็เจอกันเป็นประจำเนาะในการเรียนการสอน วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนในเรื่องอะไรนั้นอ่ะ นี่เราก็ขึ้นบทที่หนึ่งกันแล้วใช่ไหมครับ ในเรื่องของ lifestyle ทีนี้ในวันนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องของ present simple ปะทะ present continuous นะครับ ให้นักเรียนนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวครูบีตัวใหญ่มากเลยเดี๋ยวครูบีไว้บนนี้ก็ได้ แอบบังผู้หญิงไปเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนในเรื่องของ present simple แล้วก็ present continuous นะครับ ให้นักเรียน bring out your notebook ขึ้นมาแล้วก็ write down the date in the full form นะครับ ให้เขียนวันที่ลงไปด้วยนะครับ โอเค present simple กับ present continuous ครูจำได้ว่าครูเคยสอนไปแล้วเมื่อตอนที่นักเรียนเรียนตอนชั้นม สอง ใช่ไหมครับจำได้ว่าสอนไปแล้ว present simple ก็จะมีโครงสร้างคือ subject บวกด้วย verb ช่องที่หนึ่งใช่ไหมครับ ซึ่ง verb ที่หนึ่งจะผันตามประธาน ถ้าประธานเป็นเอกพจน์กริยาจะเติม s หรือ es ก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่า verb ตัวนั้นเนี่ยมันลงท้ายด้วย s s h c h x c หรือเปล่านะครับ ส่วน present con โครงสร้างก็จะกลายเป็น subject บวกด้วย verb to be บวกด้วย verb เติม ing เนาะ เคยเรียนไปแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาทูถึงหลักการใช้งานของมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้อยู่ในบทที่หนึ่งนะครับ นักเรียนเปิดหนังสือเลย เดี๋ยวเปิดหนังสือนะ ให้เรียนจดตรงนี้ลงไปก่อนนะครับ จดหัวข้อว่าที่เราจะเรียนในเรื่องนี้นะครับ คือ present simple ปะทะ present continuous ไป let's go.
ว่าแบบนี้แบบนี้ละชอบไหม ว่าพี่บ่าวพี่บ่าวน้องชอบสวยไหมถ้าพี่ชอบสาวตายเดี๋ยวพาไปเที่ยวก็ว่าพี่บ่าวพี่บ่าวน้องชอบตลกอยากให้พี่มาขอ
โอเค วันนี้เราจะเรียนกันเยอะนิดหนึ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลย คือ present simple นะครับ หรือถ้าจะสรุปเป็นคำสั้นๆ ก็บอกพูดถึงกิจวัตรประจำวันนะครับ อ่ะ คราวนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับ จดตรงนี้ลงไปก่อนนะครับ จดที่เป็นความหมายของ present simple กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครูบีตัวตัวเองลงมาก่อนนะ อ่ะ ความหมายของ present simple นะครับ หรือเป็นพวกการบอกนิสัยหรือกิจวัตรประจำวันของเรานะครับ อ่ะ อันแรกนะครับ เป็นเรื่องของการบอกสิ่งที่เป็นนิสัย หรือเป็นกิจวัตรประจำวันของเรา สองนะครับ คือกำหนดการที่แน่นอนนะครับ เป็นกำหนดการที่แน่นอน สามคือเป็นข้อเท็จจริงทั่วไปนะครับ บนโลกใบนี้เช่นโลกเป็นทรงกลม น้ำต้มน้ำเดือดตอนที่หนึ่งร้อยองศาอะไรเงี้ยนะครับ นะจ๊ะ อ่ะให้เรียนจดตรงนี้ไปเลย จดตรงนี้ลงไปนะครับ present simple นะครับ ให้เวลาจดสรุปตรงนี้นะครับ ยังไม่ใช่สรุปแต่หมายถึงว่า จดความหมายในการใช้ของ present simple ตรงนี้ไปก่อนนะครับ อ่ะ เริ่ม
Dance like a guy ว่าถูกใจน้องจังเห็นดังเต้นดงมาแต่ไกลพี่เป็นคนที่ไหนนครศรีหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็กระบี่สุราษฎร์ธานีเมืองห้อยเท้าคนชุมพร
Okay, thought that you finished already. Let's move to the next one. Present simple เดี๋ยวอันนี้กูจะอธิบายทีละตัวนะครับ ใครอยากจดจดได้นะครับ ใครคิดว่าเข้าใจแล้วไม่อยากจดก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ อันนี้นะครับเราโอ้ sorry sorry ทีนี้นะครับ การที่เราจะดูเรื่องแรกคือเรื่องของ present simple เนี่ยจะเป็นนิสัยหรือกิจวัตรประจำวันนะครับ ตัวแรกของเรานะครับก็คือ ถ้าเป็นนิสัยนะครับ เห็นปะว่าเราตื่นนอนตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็ตื่นนอนเหมือนกัน แต่จะมันจะเป็นกิจวัตรประจำวันของประจำวันของเรา <laughs> ลิ้นพันละกิจวัตรประจำวันของเราว่าเราตื่นนอนกี่โมงนะครับ แล้วก็เราก็ไปอาบน้ำกี่โมง เราไปแปรงฟันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยเราแปรงฟันกี่โมง เราอาบน้ำกี่โมง เราแต่งตัวกี่โมง เรา ซื้อขนมซื้ออะไรวันไหนยังไง เราไปเรียนหรือไงอะไรประมาณนี้ครับ จะเป็นกิจวัตรประจำวันของเรา นั่นเองนะจ๊ะ คราวนี้ ตัวอย่างประโยคนะครับ ดูตัวอย่างประโยคนะครับบ๊อบบี้เนี่ยมักจะตื่นนอนหกโมงเช้าในทุกๆเช้านะครับ ประโยคภาษาอังกฤษคือ Bobby always wakes up at six a m every morning. Bobby always wakes up at six a m every morning. ถ้าในสังเกตนะครับคำว่าเราจะมี time expression นะครับ หรือ adverb of frequency ที่เราเรียนไปแล้วนะครับ มันคือ adverb of frequency เนาะเรียนไปแล้วเนาะ ส่วน ดูจากประโยคนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีตัวบอกเวลาคือ at six a m นะครับ every morning คือทุกๆ เนาะ ทีนี้ให้นักเรียนสังเกตครับ Bobby เป็นหนึ่งคนหรือคนเดียว ดังนั้น verb เราต้องเติมอะไรให้มัน เติม s นั่นเองนะครับ อันนี้ง่ายมาก มาดูกันต่ออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องของที่เป็นอ่าเดี๋ยวครูบีลงมาก่อน <laughs> ในเรื่องที่เป็นพวกกำหนดการนะครับ หรือเป็นกำหนดการที่แน่นอนนะครับ เป็นเรื่องของกำหนดการที่แน่นอนเนี่ย มันคือยังไง เรามาดูตัวอย่างกัน เช่น การที่เราแบบว่าไปโดยรถไฟ โอ้ sorry พวกรถไฟมันออกกี่โมงนะครับ หรือพวกเรานัดเพื่อนไว้ในเวลานี้ หรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับนักเรียน เป็นกำหนดการที่เราวางไว้แน่นอน เช่นแปดโมงเช้าเราต้องยืนตรงเคารพธงชาตินะครับ หรือเป็นพวกเที่ยวบินต่างๆ มันจะออกจากที่นี่เท่าไหร่ มันจะมาถึงเมื่อไหร่อันเนี้ยจะเป็นในเรื่องของความจริงนะครับ เป็นกำหนดการต่างๆที่แน่นอนนะครับ เช่น my train leaves at eight a m My train leaves at eight a m แปลว่ารถไฟของฉันเนี่ยจะ leaves at eight a m ที่เวลา แปดนาฬิกา เห็นไหมครับว่ามันเป็นกำหนดการที่แน่นอนว่ารถไฟเนี่ยมันจะต้องออกเวลา แปดนาฬิกานะครับ อันนี้ก็คือการที่บอกถึงกำหนดการที่มันแน่นอน นั่นเองนะครับ เห็นไหมเหมือนเดิมเลย my train train อันเดียว หนึ่งอันหนึ่งสิ่ง verb เติม s นะครับ อ่ะเราไปต่อกันที่ข้อต่อมากันเลยนะครับ บอกว่า present simple ยังสามารถบอกในเรื่องของโอ้ครูบีตัวไปบังแล้ว ข้อเท็จจริงทั่วไปนะครับ เป็นข้อเท็จจริงทั่วไปที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ มีสิ่งเดียวมีชิ้นเดียว เช่น waters อ่าฮะครูบี oh sorry sorry ครูบีต้องไปหลบอยู่ตรงตรงตรงนี้ก็ได้โอเค ดูนะครับ เขาบอกว่า waters boils at one hundred degrees Celsius แปลว่าน้ำเนี่ยมันจะเดือดที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะครับ นั่นเอง water เนี่ยเป็นคำนามที่นับไม่ได้ ฉะนั้นเราตีค่าว่ามันเป็นเอกพจน์นะครับ ฉะนั้น verb เมื่อเป็นประธานเป็นเอกพจน์ verb เติม s นะครับ boils เป็นเรื่องจริงไหมครับที่น้ำเนี่ยมันจะเดือดที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เป็นเรื่องจริงนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ หรือถ้าเราบอกว่าเอ่ออะไรเดีย There is only one sun in the in the in this galaxy มีพระอาทิตย์ดวงเดียวในกาแล็กซีนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันหรือ uh, in this orbit system orbit system คือระบบสุริยะนะครับ โอเค ทีนี้ water boils at one hundred degrees Celsius นะครับ เป็นความจริง นั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูที่ present continuous นะครับ เดี๋ยวครูบีต้องตัวเล็กๆหน่อยละ ใหญ่มากไป อ่ะ present continuous เนี่ยจะพูดถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นะตอนนี้นะครับ เช่น I am teaching, you are listening to me หรือ you are learning English, you are playing game, you are eating some pizza, you are drinking some water, you are kicking your friend your friend ass <laughs> โอเค ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ ว้าว มาดูกันต่อ เขาบอกว่า ไอ้เจ้า sorry นะ present continuous ดูตัวอย่างประโยคนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับให้นักเรียนจดตรงนี้ก่อน present continuous คือพูดถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ หรือมันสามารถพูดถึงสิ่งที่ สิ่ง ที่วางแผนไว้แล้ว อันนี้เป็นการบอกอนาคตนะครับ เออ เราสามารถใช้ present continuous เนี่ยบอกอนาคตก็ได้นะ บอกสิ่งที่เราจะทำในอนาคตก็ได้ แต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องวางแผนไว้แล้ว นั่นเองนะครับ ให้เรียนจดหน้านี้ลงไปนะครับ ให้เวลาในการจดสักสิบวินาทีก็พอแล้ว มือเราเร็วกันอยู่แล้วนะครับ <laughs> อ่ะ จดเลยนะครับ go
ไม่ละบาไม่อยากเดาอยากถามแลว่าพี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวสวยไหมถ้าพี่ชอบสาวใต้เดี๋ยวพาไปเที่ยวก็ว่าพี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวขาเลาะอยากให้พี่มาขอเฟซหรือไลน์ก็ได้บ้านน้องอยู่เกาะภูเก็ตอะทั้งร้อยทั้งเด็ดพี่
โอเค โอเค มา มา มาดูกันต่อดีกว่า ดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ อย่างเช่น Bobby is buying grilled chicken now อ่า ตอนนี้นะครับ Bobby กำลังซื้อไก่ย่างอยู่ตอนนี้ ทีนี้ให้นักเรียนสังเกตมันจะมีkeyword คำว่า now อยู่ อ่า เห็นไหม Bobby is buying grilled chicken now. Bobby กำลังซื้อไก่ย่างอยู่ณตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมี verb to be ใช่ไหม is ก็คือ verb to be is มา ตามด้วย buying ก็คือ verb ไปเติม ing นั่นเองนะครับ นี่คือของ present continuous เนาะ Bobby is buying grilled chicken now keyword มันจะมีคำว่า now อยู่นะครับ อันนี้นักเรียนก็จะเห็นความแตกต่างแล้วนะครับ เดี๋ยวกูจะให้นักเรียนเห็นความแตกต่างเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยคือบ๊อบบี้เนี่ยมันเป็นคนที่ไปชอบกินไก่ย่างมาก ทีนี้มันก็เลยไปซื้อเลยทุกๆวันศุกร์เนี่ยนะคำว่า on Fridays เมื่อ Friday เติม s แปลว่าทุกๆ เมื่อเติม s นะครับจะแปลว่าทุกๆ ฉะนั้นเป็นทุกๆวันอะไร วันศุกร์นะครับ ทุกๆวันศุกร์เนี่ย Bobby buys grilled chicken on Fridays นะครับ Bobby buys chicken sorry grilled chicken on Fridays Bobby เนี่ยไปซื้อไก่ย่างเนี่ยทุกๆวันศุกร์เลยนะครับ เห็นไหมครับ buy เมื่อ Bobby เป็นเอกพจน์กริยาเติม s แล้วมาดู present con ครับ present con จะพูดถึงสิ่งที่กระทำอยู่ณตอนนี้ แต่เจ้า present simple คือสิ่งที่ทำเป็นประจำ เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ เป็นเรื่องทั่วๆไป ส่วน present con คือมันกำลังกระทำณจุดๆนี้อยู่นะครับ พูดถึงสิ่งที่กำลังกระทำอยู่ ก็จะกลายเป็น Bobby is buying grilled chicken now ง่ายๆครับ ฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องจดคือจดในเรื่องสรุปตรงนี้ครับ อ่านักเรียนจดสรุปตรงนี้ลงไปนะครับ มาดูสรุปกันนะครับอ่าจดหน้านี้ลงไปนะครับ สรุปหลักการใช้ของ present continuous กับ present simple present continuous คือพูดถึงสิ่งที่กำลังกระทำอยู่ณตอนนี้ ส่วน present simple จะเป็นพูดถึงกิจวัตรประจำวัน นั่นเองนะครับ ให้เรียนจดตรงนี้ลงไปเลยนะครับ จดตรงนี้ภาษาไทยนะครับไปแล้วก็เขียนภาษาอังกฤษใต้ล่างไปด้วยนะลูกนะ
ลองเกาะไม้โลกคงตกมืดกลางคืนนั่งฟังเสียงคลื่นเดี๋ยวน้องพาไปอ่ะนมจีนน้ำยาแกงปูมันร่อยจังหู้น้องก็ทำได้สาวเกาะคนนี้รักจริงแล้วจะไม่ทิ้งให้พี่เสียใจ
go โอเคนะครับไปต่อดีกว่า ต่อไปนะครับ สรุปต่อมาคือเรื่องของโครงสร้างอ่ะโครงสร้างครูบีเคยสอนไปเมื่อตอนที่เรียนม สอง แล้วนะครับ เดี๋ยวครูบีจะแจ้งมาให้ดูอีกทีหนึ่ง ให้เรียนจดตามนะครับ สรุปโครงสร้างนะครับ present sim นะครับ ก็จะมีประธานนะครับ Bobby เป็นประธาน buys คือ verb ช่องที่หนึ่งนะครับ verb ช่องหนึ่งคืออะไร คือ verb ที่ถ้าประธานเป็นเอกพจน์กริยาจะเติม s หรือ es นั่นเองนะครับ ถ้าประธานเป็นเอกพจน์จะเติม s หรือ es นะครับ แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์นี่ไม่ต้องเติมนะครับ ใช้ verb ปกติไปเลย เราก็จะตามด้วยอาจจะเป็นกรรมนะครับ object ก็ได้ แล้วก็ตามด้วย complement แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนะครับ grilled chicken นะครับ อันนี้เป็น complement นะครับ ตัวขยาย ตัวบอกเวลานะครับ ครูเขียนตัวบอกเวลาเป็น complement ไปนะครับ ตัวขยายเวลา ตัวบอกเวลานะจ๊ะ ว่าซื้อเมื่อไหร่ คราวนี้มาดูต่อนะครับ ถ้าเป็น present continuous นะครับ ก็จะกลายเป็น Bobby เป็นประธาน ก็จะมี is ก็จะเป็น verb to be นะครับ ครูขอเขียนเป็นว่า is am หรือ are นะ นักเรียนจะได้เห็นภาพเนาะ ไม่ is ก็ am ไม่ am ไม่ is ก็ am ไม่ am ก็ are นะครับ แล้วก็ตามด้วย verb ที่เติม ing นะครับ ตามด้วย verb ที่เติม ing นะครับ แล้วก็อาจจะตามด้วยกรรมก็ได้นะครับ เป็น object แล้วก็จะตามด้วยเวลานะครับ now ก็เป็น complement ไปตัว c เฉยๆ นะจ๊ะ โอเค ให้เรียนจดหน้านี้ลงไปนะครับ ใช้เวลาในการจด สิบ วินาทีก็เสร็จแล้ว ไป let's go.
ก็อยากจะถามสเปคของพี่ ว่าแบบนี้แบบนี้ละชอบไหม
โอเค let's move to the next one นะครับ มาสรุปต่อมานะครับ อันนี้จะเป็น keyword เป็นหัวใจเลยนักเรียนวาดหัวใจใหญ่ๆไปเลย มันเป็นหัวใจนะครับ ในการที่เราจะเข้าใจครูบอกแล้วไงว่า tense เนี่ยมันคือกาลเวลา มันคือการบอก เราจะใช้ tense ได้เราต้องเข้าใจว่ามันจะใช้ตอนเวลาไหน การจะใช้ tense ที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดู tense แรกกันก่อนเลย คือ present simple เนี่ย มันจะมีตัว times expression หรือตัวบอกเวลา ดังนี้ครับ คือ หนึ่ง นะครับ every day จดตามนะครับ สอง on Mondays on Tuesdays on Saturdays on Sundays จำไว้ถ้ามันเติม s เมื่อไหร่มันแปลว่าทุกๆนะครับ เช่นทุกๆวันจันทร์ทุกๆวันอังคารนะครับ ประมาณนี้ หรือ on Fridays นะครับ ก็คือทุกๆวันศุกร์นั่นเอง แล้วก็จะมีพวกคำที่เป็น adverb of frequency เช่น often always sometimes นะครับ เป็นต้น แล้วก็จะมีเวลาที่ทำสิ่งนั้นอยู่เป็นประจำ หรือเป็นเวลาที่เป็นกำหนดการนะครับ ก็อย่างเช่น six thirty หรือ at four p m นั่นเองนะครับ ส่วน present continuous นะครับ ฝั่งนี้นะ ก็จะบอกถึงเรื่องณจุดจุดนี้อยู่ หรือปัจจุบัน ภาษาอังกฤษคำว่าปัจจุบันมีดังนี้ครับ at the moment ตอนนี้ now ตอนนี้ at present ก็แปลว่าตอนนี้ หรือ right now ก็แปลว่าตอนนี้นะครับอ่ะให้นักเรียนจดหน้านี้ลงไปเลยนะครับ นักเรียนกด pause นะครับที่คลิปแล้วก็กดจดลงไปได้เลย let's go.
ว่าพี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวสวยไหมคะพี่ชอบสาวใต้เดี๋ยวพาไปเที่ยวก็ว่าพี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวขาเลาะอยากให้พี่มาขอเป็นอะไรก็ได้ ว่าพี่บ่าวพี่บ่าวน้องสาวด้วยไหม
โอเค โอเค นะครับ นักเรียนเสร็จแล้วเนาะ ว้าวครูสมมุติว่าเสร็จแล้วล่ะ <laughs> ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นงานของนักเรียนแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันดูยืดยาวนะครับ การบ้านนักเรียนวันนี้มีสองชิ้นด้วยกันเลยนะครับ เพราะวันนี้นักเรียนเรียนสองคาบเนาะ ก็ให้นั่นการบ้านไปสองชิ้นเลย การบ้านถามว่ายากไหมก็ไม่ยากมากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับ อยู่ในหนังสือนะครับ นักเรียนอยู่ในหนังสือหน้าที่สิบสองนะครับ เปิดหนังสือได้เลยนะครับ ในหน้าที่สิบสอง มันจะมีข้อสองใหญ่นะครับ เขาบอกว่าให้ complete the gaps with the present simple or the present continuous forms of verbs Give reason อ่ะเขาบอกให้เติมนะครับ เติมคำในช่องว่างโดยใช้ verb นะครับของ present simple หรือ present continuous ให้ถูกต้องทำยังไง อย่างเช่นนะครับครูบอกไว้แล้วไงว่า ถ้าอ่ามันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นตัวบอกเวลาใช่ไหม ถ้าเรียนเจอ on Sundays เนี่ย แสดงว่าทุกๆวันอาทิตย์ ถ้านักเรียนเจอ now คือตอนนี้กำลังกระทำอยู่ อ่า นักเรียนเห็นภาพไหม ทีนี้ถ้าเกิดนักเรียนดูต่อนะ ถ้านักเรียนเจอคำว่าเนี่ยเป็นบวกเวลา โฟร์ เอ เอ็ม อย่างนี้ เอ๊ะ มันคืออะไร หรือถ้านักเรียนเจอคำว่าสิ่งที่จะทำในอนาคตแล้ววางแผนไปแล้ว next month อย่างเงี้ย มาดูกัน เดี๋ยวนักเรียนลองทำดูนะ เดี๋ยวครูช่วยข้อแรกก่อน ข้อแรกควรใช้อะไรครับ ทุกๆวันวันอาทิตย์อย่างเงี้ย ก็เป็น present sim เนาะดังนั้นนักเรียนมาดูก่อนครับว่าประธานเป็นอะไร จอห์นหนึ่งคนแล้วก็ Walt อีกหนึ่งคนเป็นสองคนใช่ไหม sometimes คือบางครั้งเนี่ย work นะครับ เราต้องเติมอะไรให้มันไหม ไม่ต้อง ก็เขียนไปเลยว่า work ตรงตัวไปเลย ครูช่วยหนึ่งข้อแล้วนะครับ ข้อที่เหลือนักเรียนทำเองนะ โอเค และงานชิ้นที่สองในคาบนี้นะครับ ก็จะเป็นงานชิ้นที่สิบที่เราทำกันแล้วนะ ให้เรียนเติมคำภาษาอังกฤษบอกว่า put the verbs in the blanket into the present simple or the present continuous ให้เรียนเติมคำกริยาในช่องว่างนะครับ โดยใช้ present simple หรือ present continuous ให้ถูกต้องนะครับ อันนี้ให้นักเรียนทำเองเนาะ โอเค ฉะนั้นนะครับ that's all for today นะครับ มีข้อการบ้านมีสองข้อนะครับ มีข้อสองใหญ่กับข้อสามใหญ่นะครับ That's all for today. Thank you for your kind attention. Goodbye. Wow.